สรุป SmackDown 7 พฤศจิกายน7พฤศจิกา 2025 แบบไวไฟลุกโคดี้โรสออกมาบอกว่าเขา move on จากดรูแมคอินไตร์แล้วอลิสเตอร์แบล็กก็ออกมาบอกว่ากูก็อยากเป็นแชมป์บ้างเหมือนกันเซรีน่าบอกว่าฝันร้ายของโคดี้มาถึงแล้ว แล้วก็ตบไปหนึ่งฉาดนิกออดิสเลยบอกว่าคู่นี้จะเป็นคู่เอกของคืนนี้ยูยาดากูนอฟออกมาประกาศ Open Challenge แชมป้าก็ออกมาท้าอีกรอบ แต่ดากูนอฟดันให้จอห์นนี่ชิงซะงั้นยูยาดากูนอฟเจอกับจอห์นนี่กากาโนดากูนอฟใช้โคตร superplex แล้วแบม H-bomb เอาชนะไปได้ เจดคากิลออกมาบอกว่ากูคืออีดอกนั่น ชาร์ลอตแฟร์เจอกับนายอาแจ็คแลสเลเจนออกมารัดคอเล็กซ่า น่าสงสารนะมึงอย่าทำเล็กซ่าดิ ชาร์ลอตเสียสมาธิเจอ Annihilator แพ้ไป เชลซีกินเจอกับจูเลียชิงแชมป์ US เจ๊เขียวรวบกดขาเกี่ยวเชือกเอาชนะคว้าแชมป์ US ไปครอง
อะไรวะ
ทาร่าทองก้าเอาชนะเลฟินิกไปได้ด้วย chokeslam ทาร่าจะซ้ำแต่เซมิเซนก็ออกมาช่วยอลิสเตอร์แบ็กเจอโคดี้โรสปล้ำกันอยู่ดีๆ ดูแม่งตายโผล่มา Claymore ใส่กรรมการซะงั้นลุมกระทืบพี่โคดี้ดาเมนพีซออกมาช่วยแล้วก็นัวกันมั่วไปหมด นิกออกมาบอกว่า ไอ้ดรูมึงถูกพักงานเพื่อนคิดเห็นยังไงกับ SmackDown ตอนนี้ก็ลองเอามาแชร์กันได้ครับ